人類よ、お前は崩壊をどう思う？
หืมเดี๋ยวนะ อ๋อกดอ่านละ กดอ๋อกดอ่านละ <laughs> เดี๋ยวกูทำอะไรไปเมื่อกี้ เออช่างมันเถอะ อ่ะครับก็ต้องกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็สวัสดีก็อยู่ผม Herrscher ที วี นะครับผม สวัสดีก็อยู่กับเนื้อเรื่องบทที่ยี่สิบสี่ใน อี พี ที่สามกันแล้วนะครับผมต่อจากบทที่แล้วเลยหลังจากเลเว่นได้เล่าความหลังให้เมย์ฟังเกี่ยวกับพี่ชายของเธอนะครับผม เป็นความหลังที่น่าสลดแล้วก็ น่าแบบน่าสลดแล้วก็ดูน่าสงสารนิดๆเนาะในเวลา ที่เธอเล่าก็แต่ ก็นั่นแหละ บอกไม่ถูกอะ ผมก็ <laughs> อย่าบอกไม่ถูกเนี่ยผมไม่ถูกผมไม่ถูก
私の力がみんなとの思い出は
ช่างมันเถอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเล่นน้องต่อดีกว่าไม่ไหวไม่ไหว
コローニャの一番大切な宝物。賢い判断です。
โอเค ไป แต่เลเว่นถอดผ้าคลุมนี้สวยนะเอาจริงอะ น้องหน้าเด็กน่ารักเดี่ยวณโกดังริมทะเลในยามค่ำคืน
着いたぞ。
เรามาถึงแล้ว
また同じような倉庫ね。
เป็นโกดังที่หน้าตาคล้ายกันอีกแล้ว
これがここの特徴なのかもしれないな。
อาจจะเป็นลักษณะเฉพาะของที่นี่ก็ได้
そろそろ奴が現れる時間だ。
น่าจะได้เวลาที่เจ้านั่นปรากฏตัวแล้ว
セキュリティ機構も増えた気がするわ。
รู้สึกว่าหุ่นยนต์เฝ้าโกดังจะเยอะขึ้นนะ
おそらく
คงเพราะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการโจมตีโกดังอื่นๆละมั้ง
他の倉庫の襲撃を聞いたからだろう。
それでもまだ
งั้นเป้าหมายของเราจะยังแอบแฝงตัวเข้าไปตามแผนเดิมหรือเปล่า
目標はここに潜入すると思う。
ああ、
ฉันมีความรู้สึกว่าเชื่อแห่งการครอบงำเป็นประเภทถ้าไม่บรรลุเป้าหมายก็จะไม่หยุด
奴らの計画に影響はないだろう。支配の律者は目的を達成するために私たちも行動を開始しよう。
แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม เราต้องเราก็ลงมือกันเถอะ พยายามหลีกเลี่ยงหุ่นยนต์พวกนั้น
機構たちをなるべく避け、
อย่าแหวกหญ้าให้งูตื่น
相手にさ。
人形はどうやって警備をかわしたの？
หุ่นกระบอก
私たちの知らない近道でもあるのかもしれないな。
คงมีเส้นทางที่เราไม่รู้หรอมั้ง โอเค โอเค เฮ้ย แอนิเมชันเลื่อนไหลดี ของ Thunder ของ เอช โอ ที แต่ผมยาวฟ้อยเลย ซันซิล
神の鍵の状態は？
สถานะของกุญแจสวรรค์เป็นยังไงบ้าง
安心しろ。
ไม่ต้องห่วงตอนนี้มันอารมณ์ดี
まさにご機嫌だ。
อันนี้ไม่มี โอเค โอเค อึ๊บ นี่ปิด เอาทางตันเหรอ แล้วจะให้เราไปทางไหนน่ะ นี่ก็ตันแต่มีทางไป เห็นหุ่นด้านหน้า มองหาจุดที่น่าสงสัยในโกดัง โอเค รู้ละ อ๋อ ฟันได้ก็ไม่บอก อ่ะ นี่ไงจุดที่น่าสงสัย จุดที่น่าสงสัยในโกดัง นี่เหรอ น่าปีนขึ้นไปได้ ไม่ ก็ฟันไม่ได้ฮะ ไป แล้วไปดูในโกดังกันต่อ น่ายังไม่ใช่ตรงนี้ มองหาจุดที่น่าสงสัยในโกดัง อย่างนั้นเหรอ หุ่นพวกนี้ก็ไม่มีอะไร ประตูนี้คือประตูทางที่เราเข้ามา จุดที่น่าสงสัยในโกดังนี่ไม่ใช่ มันอยู่ที่ไหนอะเดี๋ยวเพิ่งนะ หาทางแป๊บ มันอยู่ด้านบนนั่นแหละ หรือว่าเกมบั๊กเหรออะอะไรอะเมื่อกี้ ปิง ปิงเดี๋ยวสเกลแอนิเมชันเดิน ปิง โอ้ เอ้ย เหมือนเขาจะแก้ไขแอนิเมชันเดินของพี่เมีย ก็ไม่มีอะไรนะ ผ่านจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ เอ้ย จุดนี้แหละ แต่ปัญหาจะทำไง อะ โอ้ย สมอง สมองไหล รู้สึกว่าตัวเองสมองไหลมาก โอเค ไป โอ้โห เราก็เดินหาตั้งนาน อืม อ๋อ อืม อืม โอเค ไล่เคลียร์ เราจะแวะทุกซอกทุกมุม อ่ะ ชิบหาย ไอ้เชี่ยลั่น ขอโทษ
もう少し気をつけろ。
ลงมือเงียบๆหน่อยสิ ขอโทษ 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 เลวิน ขอโทษ ขอโทษ มันมันลั่น ลูกมันลั่น อ๋ออ๋ออ๋อไม่ ไม่แตก โอเค โอ้ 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 ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
制圧したわ。
จัดการเรียบร้อยแล้ว
気づかれてないといい。
หวังว่าคงจะไม่โดนพบตัวนะ ขอโทษเลวิน ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษจริงๆ ขอโทษ ขอโทษ จะ stealth ให้ดีกว่านี้ ไอ้เหี้ย stealth กับแตกอีกอีกไม่กี่วิ โอเค โอเค มา มาต่อ ต่อ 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 โอ้ เราอุตส่าห์ไปเลย อ่ะ อย่า อย่าดื้อ อย่าซน โอเค เออ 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 โอ้โห ลั่นอย่างเก่งเลย ขอโทษเลยมัน ลั่นอีกแล้วลูก <laughs> เลยมัน ขอโทษจริง ไม่ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ แต่มีเจตนาอยู่ นิดหน่อย แอบแฝง โทษ ขอโทษจริงๆ อ่ะ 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 พ่น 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 อือ เออ อ่ะ อ่ะ ขอโทษเลยเว้น ขอโทษ ขอโทษ อ่า stealth นี่มันอะไรกัน เฮ้ย เจอคนด้วยแหละ
見つけた。
เจอแล้ว หมอนั่นแหละ
あいつだ。
เฮ้ย อย่าบอกว่าลงทุนทำแอนิเมชันนะ
動くな。
เดี๋ยวดูนะ อย่าขยับอยู่ห่างๆจากกล่องใบนั้น
箱から離
อ่ะใครน่ะ นี่พวกเธอคิดจะทำอะไรกัน กับน้องสาวของฉัน ไม่มีทาง ฉันไม่ยอมให้พวกเธอทำร้ายน้องสาวฉันหรอก ฉันอ่า มีสายฟ้าฟาดผ่านไปผ่านเขาไปชายหนุ่มชักกระตุกและล้มลง เฮ้ยเงียบสักทีเธอไม่ได้ฆ่าเขาใช่ไหม
やっと静かになった。
気絶させただけよ。
ฉันแค่ช็อตเขาให้สลบไป
彼の精神状態だと何も聞き出せないと思う。
แต่ไร้สติแบบนั้นถามไปก็ไม่ได้ความ มัดเขาไว้เถอะ
同意だな。
เห็นด้วย เลเว่นมัดตัวชายหนุ่มเอาไว้แน่น และปล่อยให้เขานอนกองอยู่ข้างผนัง
こいつ、
หมอนี่เอาแต่พูดถึงน้องสาวอยู่ได้มันยังไงกันแน่
妹とか言ってたが、どういう。
これが前に言ってた箱よね。
นี่ก็คือนี่ก็คือกล่องที่เธอพูดถึงก่อนหน้านี้ไหม
人形がこの中に。
หุ่นกระบอกอยู่ข้างในเหรอ
ああ、
อ่า
梱包も変わってない。
กล่องแบบนี้แหละ
開けてみる。
จะลองเปิดดูไหม
気をつけて。
ระวังหน่อยนะ จากข้อมูลที่ได้รับมาก่อนหน้านี้
今までの情報では、人形に接触すると
หากสัมผัสโดนหุ่นกระบอกเราจะถูกส่งไปยังมิติที่เรียกว่าโรงละครแห่งการครอบง
支配劇場という異空間に転送される可能性がある。
大丈夫だ。
ำ ไม่ต้องห่วงฉันเตรียมรับมือไว้แล้ว
ちゃんと用意はしてある。
เลเว่นหยิบอุปกรณ์ทรงกลมขนาดเล็กออกมาให้เมดู
簡易電磁シールドだ。
แกนแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดย่อม
パワーはお前のものと比べ物にならないが、
แม้กำลังขับของมันจะไม่เท่ากับพลังของเธอแต่ก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพในการป้องกันการถูกกัดกร่อนพลังงาน
エネルギーの侵食を防ぐには十分使える。中に入ったら離れ離れになる可能性がある。
หลังจากเข้าไปที่นั่นเราอาจจะถูกจับแยกดังนั้นเตรียมตัวฉายเดี่ยวได้เลย
単独行動の準備をして、
และพยายามหาอีกฝ่ายให้เจอ
離れたら合流。
ทั้งคู่สบตากันและพยักหน้า
開けるぞ。
ลองเปิดดูเถอะ จัดไป ได้ ฮะ อ่า
ここは支配劇場。
ที่นี่โรงละครก็คือโรงละครแห่งการครอบงำ
マティルガラスは
เลเว่นหายไปแล้วถูกว้าไปที่อื่นเหรอ
いない。
หรือว่า
他の場所に転送されたか、それともここに入ってきてないか。
ยังไม่ได้เข้ามา โอ้ย โอ้ย หวัดดีหลานเอ๋ย ไม่เจอกันนานเลย
周りは怪物だらけね。
มี monster อยู่เต็มไปหมด เหมือนเด็กที่ถูก
まるで子供が適当に置いたおもちゃみたいだわ。
ทิ้งขว้าง เหมือน เหมือนเด็กที่ทิ้งขว้างของเล่น อ๋อ มีแค่ใช้ท่าแบบนี้อ่ะ อ่ะ ฟันไม่ลงละ อ๋อ โอเค ลงอยู่ ใช้อันติไม่ได้ มันบั๊กหรือมันอะไร โอเค โอ้ พี่มิว พี่เมย์ฮิตก็สูงเว้ย มันตีได้แค่ธรรมดา
あら、
ปรับ โอ้ดูซิว่าเจออะไรเข้าโอ้ย
これはこれは。
หุ่นกระบอก มาแล้ว ใครน่ะ
予想外のお客さんだ。
เป็นแขกที่คาดไม่ถึงเลย โอ้ย อีกแล้ว ไอ้หุ่นน่ารำคาญพวกนี้ แต่ เอช พี มัน สองร้อยนะพี่เมย์ เมื่อไหร่จะกดอันตีได้ กดตีได้ที่จบไปแล้วเนี่ย โอเค ไหนอยู่ไหนขอหวดหน้าอ้านี่ไง
ようこそ、
ยินดีต้อนรับสู่โรงละครแห่งการครอบงำ
支配劇場へ。
โอ้โห ไม่ยินดีต้อนรับซะด้วย เอาเรื่องไปต่อ ยินดีต้อนรับสู่โรงละครแห่งการครอบงำ
ようこそ、支配劇場へ。
นี่ไงว่าแล้ว
人形。
หุ่นกระบอก
兄さんが全然呼んでくれないと思ったら、
โถเอ้ยถึงว่าสิทำไมพี่ชายถึงไม่
トラブルが起きてたんだ。
ไม่มาเรียกฉันออกไปสักทีที่แท้กำลังเจอเรื่องยุ่งยากอยู่นี่เอง เมชักดาบออกมาจากฝักข้างเอว
まあまあ、
ฮ่าฮ่ามีอะไรค่อยพูดค่อยจากันสิใจเย็นใจเย็น
乱暴はよして、ゆっくり話そうよ。
ฉันจะพาเธอเดินชมที่นี่ด้วย
まだここのあ、
案内？
เดินชม
そうだよ。
ก็ใช่นะสิอุตส่าห์มาถึงทั้งทีจะไปเยี่ยม
せっかく来たんだし、ちゃんと見て回った方がいいでしょ。
จะไม่เยี่ยมชมหน่อยเหรอไรเดนเม
私の名前を知ってるのね。
เธอรู้จักฉันด้วยเหรอ
そう、
ใช่ฉันรู้จัก
あなたのことは知ってる。
เธอ พวกเรารู้จัก
みんな知ってるよ。
กันทุกคนเธอเป็นแขกคนสำคัญ
あなたさあ、見て回ろうよ。
มาเธอลองเดินดูรอบๆไม่แน่เธออาจจะชอบที่นี่ก็ได้
ここを好きになるかもしれないでしょ。
พวกเราขอต้อนรับเธอและเธอก็สามารถกลายเป็นหนึ่งในพวกเราได้
歓迎するよ。私たちのい、来ないの？
เธอจะมาไหมไม่งั้นฉันจะไปก่อนละนะ
来ないなら先に行くよ。
ตามไปก็ได้วะ
攻撃してこなかった。
เธอไม่ได้จะโจมตีฉัน
罠。
นี่เป็นกับดักหรือเปล่าต้องระวังตัวไว้ให้ดี
ひとまず様子を見ましょう。
どう？
เป็นยังไงบ้างโออาร์มากใช่ไหมทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมาเลยนะ
壮観でしょう。みんなで作ったんだ。
みんなって？
ทุกคนหมายถึงใคร
友達だよ。
ก็เพื่อนๆของฉันนะสิพวกเราต่างก็อ่อนแอดังนั้นทุกคนจึงต้องสามัคคีกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันในโรงละครแห่งนี้
みんな弱いからさ。団結して、この劇場で助け合ってるんだ。
อ้อหอยไอ้ยาต้องขอโทษด้วยมี
あらら、ごめんね。と誰かがうっかりここに落としたんだと思う。でも、雷の律者の力があれば、
มีใครเผลอทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย แต่ถ้าใช้พลังของแฮชเชอร์แห่งสายฟ้าได้ก็ได้จัดการง่ายๆใช่ไหม
簡単に倒せるでしょ。
いいえ、
ไม่เป็นไรศัตรูระดับนี้ใช้แค่ดาบจัดการได้แล้วก็จัดการได้แล้ว
この程度の敵は力を使うまでもないわ。
โอเค สมเป็นกระบอกจริงเลยพูดพร่ำทำเพลง ฟูบลูดบอกโอเค นี่คือ ลงไปข้างล่างได้ อ๋อมันแดดได้
今度のおもちゃは少し数が多いね。
ของเล่นที่ถูกทิ้งไว้คราวนี้มีเยอะจังแฮะ โอ้ย
早くしないと置いてっちゃうよ。
ถ้าเธอไม่เร่งมือหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะแย่เอานะเดี๋ยวจะไม่ทัน
心配ないわ。
案内を続けて。
ไม่ต้องสนฉันเธอนำทางไปก็พอ
律者なのに刀なんか使わないで。
เป็นถึง Herrscher แท้ๆแต่อย่ามัวแต่ใช้ดาบอยู่เลยถ้าใช้พลังสายฟ้าต้องเท่ระเบิดแน่ๆอันนี้มีป้ายยาด้วยป้ายยาอยากได้พลังอันนี้ละสิ
雷でやった方がかっこいいでしょ。
เมฉลาดเลยลูก ฉันเชื่อว่าจะไม่เป็นซ้ำสองเหมือนพี่เหมือนโบเนีย โอเค ชิ แน่แน่มันมันพยายามให้พี่เมย์ดึงพลังของแฮชเชอร์ ไม่ให้หรอกนะ
もうおしまい？
ทำไมไม่เดินแล้วล่ะ
案内してくれるんでしょ？
ไหนบอกจะพาฉัน ชมเยี่ยมชมรอบๆไง
いい加減しらばっくれるのはやめたらどう？
หยุดเสแสร้งสักทีฉันรู้ว่าเธอเป็นคนควบคุมหุ่นเชิดพวกนี้
これらの傀儡は。
バレた？
ถูกมองออกซะแล้วเหรอเนี่ย
雷の律者のかっこいい姿を見てみたかったんだよ。
แต่ฉันก็แค่อยากเห็นท่าทางอันองอาจของแฮชเชอร์แห่งสายฟ้าเท่านั้นเอง หุ่นกระบอกพึมพำกับตัวเอง
人形はいっかいで
เอ่อ พี่เมย์นึกในใจครับผม
さんからご体の傀儡しか操れない。
มันควบคุมหุ่นเชิดได้
本体は戦闘力があまりないよう。
แค่ครั้งละสามถึงห้า ตัว และดูเหมือนว่าตัวมันเองก็จะไม่ได้มีพลังต่อสู้อะไรมากมาย
それにどうしてか
และไม่รู้ทำไมถึง
私に律者の力を使わせようと執着してる。
มันถึงพยายามจะให้ฉันใช้พลังแฮชเชอร์ให้ได้ ต้องมีข้อมูลมากกว่านี้
他に見て回りたい場所はある？
เธออยากไปดูที่อื่นอีกไหม
あなたが言った
ช่วยบอกเกี่ยวกับคนอื่นๆหน่อย
みんなのことを教えて。
ทำไมถึงไม่อยากให้ฉันกลายเป็นพวกทำไม
どうして私にその
みんな弱いから。
ถึงอยากให้ฉันกลายเป็นพวกเธอ เพราะทุกคนต่างอ่อนแอ
みんな失敗を経験して、
ต่างก็เคยประสบกับความล้มเหลว
この世界に絶望したからだよ。
ต่างและต่างก็รู้สึกสิ้นหวังกับโลกใบนี้
まあ、今のあなたは強いよ。
อ่ะแน่นอนว่าตอนนี้เธอแข็งแกร่ง ไม่เหมือนกับพวกเรา
私たちとは違
ที่จริงน่าจะเชิญเธอมาตั้งนานแล้ว
う。もっとでも、
แต่ตัวเธอในตอนนี้ยังคงมีคุณสมบัติที่จะ
今のあなたでも、この劇場に入る資格はあるよ。
คง ยังคงมีคุณสมบัติที่จะเข้ากับโรงละครแห่งนี้
どうしてそう思うの？
ทำไมถึงคิดแบบนั้น
だって、
เพราะเธอยังมีความสิ้นหวังอยู่ในใจยังไงล่ะ
あなたの心の中にはまだあなたの考えがわかるよ。
ฉัน รู้ความคิดของเธอ
ネゲントロピーも天命も彼女を救えない。
และ ทั้งเอ่อของเธอนะ ทั้งแอนตี้แอมโททั้งแอนตี้แอมโทพี
誰かが立ち上がって状況を変えないと。
และซิกเซลต่างก็ไม่สามารถช่วยหล่อนได้
そして、
ต้องมีคนทำอะไรบางอย่างและคนคนนั้นก็คือเธอ
その誰かはあなた。
ยอดมาก
偉いね。
แต่ทุกคนที่นี่ก็เหมือนกับพวกเธอพวกเขาต่างก็เคยยืนหยัดต่อสู้กับความยุติธรรม
でも、ここのみんなもあなたと同じ。現実でと、
แต่มันมีประโยชน์อะไร
何ができるというの？
พอแก้ปัญหาหนึ่งได้ปัญหาใหม่ก็ผุดขึ้นมาทันที
問題を一つ解決したら、
พอแก้ไขข้อผิดพลาดได้ข้อผิดพลาดใหม่ก็เกิดขึ้นมาทันที
また次の問題が出てくる。結局、
ท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้
私たちは何も変えられ、
いろんなことがあったよね。
ถ้าทางเธอจะผ่านอะไรมามากนะ เฮ้ย ก็ใช่นะสิ
そうだよ。
เธอเจอหมอนั่นที่อยู่ข้างนอกแล้วใช่ไหม
もう外に。
あなたたちに協力してた人間のこと。
มนุษย์ที่คอยช่วยเธอน่ะเหรอ
そう。
ใช่ ไม่กี่วันก่อนน้องสาวของเขาป่วยตาย
数日前、あの後、あのただの偽善者は、
ก่อนที่หล่อนจะตาย เจ้า
妹
เจ้าพี่ชายนี้ยังเอาแต่บ่นอยู่เลยว่าหล่อนเป็นตัวถ่วง
のことを足手まといだとか言って、一度も見舞い、その妹。
เธอลองนึกภาพดูสิว่าตอนนั้นน้องสาวของเขาซึ่งก็คือตัวฉันจะรู้สึกสิ้นหวังมากแค่ไหน
この私が、どれだけ絶望したかそう。
あなたは
เธอคือหุ่นกระบอกที่ถือกำเนิด
彼女が生きてた時に生まれた人形なのね。
ขึ้นมาก่อนที่น้องสาวของเขาจะตาย
そうだよ。
ใช่ พอหล่อนตายไป
妹が亡くなって、
เขาถึงเพิ่งคิดได้ว่าน้องสาวเป็นญาติพี่น้องคนเดียวที่เหลืออยู่
兄さんはようやく、たった一人の家族の存在に気づいた。
ไม่รู้ ไม่รู้จะรู้สึกเสียใจแค่ไหนก็สาย
けど、
ไม่ว่าจะรู้สึกเสียใจมากแค่ไหนก็สายเกินไปแล้ว
どれだけ後悔してももう間に合うも、
แต่โชคดีที่ยังมีฉันอยู่
私がいる。
ดังนั้นฉันก็เลยปรากฏตัวต่อหน้าเขา
だから、私兄さん、
อย่าร้องไห้
もう泣かないで。
สิพี่ ฉันอยู่ตรงนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
私はここに。そしたら兄さんは私の言いなりになって、
จากนั้นเขาก็ทำตามคำสั่งของฉัน ฉันจะไปไหนเขาก็จะพาฉันไปส่ง
行きたい場所に連れてってくれ。もう、
เฮ้ยทีแรกคิดจะให้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งในโรงละครแห่งนี้แท้ๆ
ルイさんのこともこの劇場に招待したかったけど、
แต่พวกเธอดันจับเขา
結局あなたたちの方。あ、
ได้ซะก่อน อ่ะนึกออกแล้ว
そうだ。
ถึงเธอไม่อยากเข้าร่วมกับเราก็ไม่เป็นไรเรามีวิธีอื่นที่จะช่วยเธอได้
ふと思いついたんだけど、私たちの仲間にな、あなたとキアナを
เราสามารถเปลี่ยนเธอและเคียนหน้าให้กลับเป็นคนให้กลับเป็นคนธรรมดาได้
普通の人間に戻す方法があるの。
これまでにも似たような話を聞いたことがあるけど、
คำพูดนี้ฟังดูคุ้นๆนะ แล้วเธอคิดจะทำอะไร
どうするつもり？
ก็แบบนี้ไง หุ่นกระบอกเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเมย์และทำท่าแปลกๆเหมือนกำลังจะรวบรวมพลังบางอย่างเธอประสานมือทั้งสองเอาไว้แน่น
じゃーん。
แต่แต่ จากนั้นเธอก็แบมือออกปากกาด้ามหนึ่งหล่นลงบนพื้น
それは？
นี่มัน
これは
นี่คือพลังของแฮชเชอร์เหตุผลที่เอามาจากเพื่อนของเธอ
断りの律者の力。あなたの友達からもらったんだよ。
น่าเสียดายที่ก่อนหน้านี้ ฉันยังอยู่เอ่อฉันอยู่แต่ในโรงพยาบาลก็เลยเสกได้แต่ของแบบนี้
今までずっと病院にいたから、こんなものしか。
ブローニャちゃん。
โบเนีย เมย์มองดูปากกาบนพื้นมันมีแสงสีฟ้าเรือนๆเห็นได้ชัดว่าถูกสร้างขึ้นมาด้วยพลังของแฮชเชอร์แห่งเหตุผล เธอขมวดคิ้วและเบ่งสายตาไปที่เอ่อกลับกลับมาที่หุ่นกระบอกอีกครั้ง
どういうこと？断りの律者とあなたの提案に何のつながりがあるの？
ฉันไม่เข้าใจข้อเสนอของเธอเกี่ยวข้องอะไรกับแฮชเชอร์แห่งเหตุผล
まさか構築の力で
เธอคงไม่คิด
私たちの体を作り直すとかじゃないでしょうね。
ว่าพลังนั้นสามารถสร้างร่างกายของเราขึ้นมาใหม่ได้หรอกนะ
違うよ。
ไม่ใช่สักหน่อย
ちゃんと話を聞いて。
เธอไม่ตั้งใจฟังที่ฉันพูดเลย ประเด็นไม่ใช่แฮชเชอร์แห่งเหตุผล
要点は断りの律者じゃない。
แต่เป็นการที่เราสามารถแย่งชิงพลังของเธอไปใช้ยังต่างหากล่ะ
私たちはあなたたちの力を私と手をつないで、
แค่สัมผัสกับ
力を込めて、
เอ่อแค่ แค่สัมผัสมือกับฉันและออกแรงนิดหน่อย
バチバチってなったら、あなたの力は私のものになる。
จากนั้นพลังของเธอก็จะเป็นของฉัน น้ำเสียงของอีกฝ่ายไม่เหมือน เอ่อ อีกฝ่ายไม่เหมือนกำลังโกรธโกไม่เหมือนกำลังโกหก เหมือนเป็นแบบนี้
どう？
เป็นยังไงบ้างง่ายมากใช่ไหมล่ะ
簡単でしょ？あなたが雷の律者の力を私に渡してくれたら、
เธอเอาพลังแฮชเชอร์แห่งสายฟ้ามาให้ฉันก่อน จากนั้นฉันก็จะไปแย่งชิงพลังแฮชเชอร์แห่งมิติมืดให้
その後は、私、そうしたら、
เท่านี้เธอก็จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติกับหล่อนได้แล้ว
あなたも彼女も普通の暮らしに戻れて、
และในอนาคตก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฮองไกอีกต่อไป
もう。
確かに悪くない提案だけど、
ฟังดูมีเหตุผล แต่เธอมั่นใจได้ยังไงว่าเคียน่าจะไม่พยายามชิงพลังของตัวเองคืนมา
キアナちゃんがあなたから力を奪い返さないと。
力を奪い返す？
แย่งคืนเหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้คนธรรมดาที่ไร้พลัง
ありえない。力を失った一般人が。
จะเอาชนะพวกเราได้ยังไง
ううん。
เฮ้ บทสรุปออกมาแล้ว
どう？
เป็นยังไงบ้าง ลองพิจารณาดูหน่อยไหม
考えてみて。
เมย์ส่ายหัวและเอื้อมมือไปจับดาบอีกครั้ง
でもその理屈だと、
แต่ถ้าเป็นแบบที่เธอพูด
空の律者の力を奪うのに私の力は別に必要ないようだけど。
การแย่งชิงพลังของแฮชเชอร์แห่งมิติมืดไม่จำเป็นต้องใช้พลังของฉันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่หรือไง
それなら先に彼女を普通の人間に戻してから、
ถ้าเธอทำให้เขากลับมาเป็นคนธรรมดาก่อน
雷の律者の力をあなたに渡すのはどうかしら。
แล้วฉันค่อยมอบ ค่อยมอบพลังของแฮชเชอร์แห่งสายฟ้าให้เธอล่ะ
うん？
เฮ้อ
うん。
อืม ก็น่าจะได้อยู่นะแต่ถ้ามีพลังของแฮชเชอร์เหตุผล
確かにそうだけど。
ก็น่า
でも、
ก็ไม่น่าจะสู้ได้
断りの律。
ええ、そうでしょうね。
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
何が言いたいの？
อะไรน่ะ ดาบถูกชักออกจากฝัก เมย์ตั้งท่าต่อสู้
ごめんなさい。
โทษทีนะ
何があっても
แต่ฉันว่ายังไงเคียน่าก็ไม่มีทางแพ้ให้เธอได้
キアナちゃんがあなたに負けることはないとだから、あなたの提案には
ดังนั้นข้อเสนอของเธอจึงไร้ความหมาย
何のか。
うん。
เฮ้ยทีแรกนึกว่าถ้าพูดดีๆกับเธอเธอจะยอมเข้าใจแต่ดูเหมือนตอนนี้
理解してもらえるように、ちょっとや、やっぱり乱暴なやり方が一番効率がいい。
คงต้องใช้กำลังกันสักซะแล้ว มาเลย
これは私たちが十数時間かけて作ったものだよ。
เจ้าพวกนี้ใช้เวลาตั้งกว่าสิบชั่วโมงสร้างขึ้นมาเชียวนะโอ้ใช้พลังแฮชเชอร์เหตุผลเหรอ
律者の力を使わないで、
ถ้าไม่ใช่พลังของแฮชเชอร์ลองดูซิว่าเธอจะทนได้สักกี่น้ำ
いつまで持つか見てみようじゃない。次はこいつだ。
ต่อไปคือเจ้านี่ โอ
このデカブツは難しかったよ。丸くて大きくて。
้เล่นของแรงเลยนี่หว่า โอเค
こいつを設計した人の趣味がわからない。
เอ่อกว่าจะสร้างเจ้านี่ออกมาได้เปลืองแรงโอ้โห พยายามดีนี่หว่า ก็พยายามดีนี่นะเกิดขัดข้องงั้นเหรอ
どうやらあなたたちはまだ
ดูเหมือนเธอจะยังใช้พลังของแฮชเชอร์เหตุผลได้ไม่เต็มร้อยนะ
断りの律者の力を完全に支配できてないよね。
เกิดขัดข้องอย่างนี้
こんな時でも、
คิดจะหลอกให้ฉันพูดเรื่องนั้นเหรอฉันไม่หลงกลหรอก
まだ私から何か聞き出そうとする気？悪い人だね。騙されないよ。
<laughs> เฮ้ย
焦らないで。
ไม่ต้องรีบฉันยังมีทีเด็ดอีกตัว
手置きのお宝があるんだから。
อย่าบอกว่าหุ่นแดง นั่นไงว่าแล้วเดาไม่ผิด โอเค โป๊ะขัดข้องไหม ไม่อะ เจ้าหุ่นตัวนี้มันมีอัมพาตซะด้วยแหละนี่ไงค่าอัมพาตขึ้นละ
あ、
เออเฮ้ออะไรนะ
何？
遅いわよ。
มาช้าจังนะโอ้ย โอ้ขอบคุณเลเว่น
あ、
อะไรเนี่ยใครกัน
誰？
ปัง ประกายไฟฟ้าสว่างวาบขึ้นทุกหุ่นกระบอกล้มลงตามเสียงปืน
おや、
อ่ะ
トリガーを引くのが早すぎたか？
ฉันเหนี่ยวไกเร็วไปหรือเปล่าท่าทางมันยังพูดไม่จบนะ
どうせ聞く価値もない言葉よ。
ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอะไรอยู่แล้ว ภาพทิวทัศน์โดยรอบเปลี่ยนไปกระทันหันทั้งสองกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง โอ้เร็วเว้ยคู่นี้เรากลับมาแล้ว
戻ったな。
どうやら接触してきた人形を倒せば
ดูเหมือนว่าแค่กำจัดหุ่นกระบอกที่มีการสัมผัส
支配劇場とのつながりを断てるようね。
การเชื่อมต่อกับโรงละครแห่งการครอบงำ
ある種の保険ってところかしら。
ก็จะถูกตัดขาดเนี่ยเป็นกลไกการป้องกันบางอย่าง ในกล่องที่อยู่ตรงหน้า ตีเท่าไหร่วะ โอ้ตีสองแล้วนี่ว่ะ โอเค ในกล่องที่อยู่ตรงหน้าตอนตอนนี้เหลือแค่หุ่นกระบอกพังๆเอายังไงกับผู้ชายคนนี้ดี
あの男の人はどうするの？
そのままにして、
ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
ここの担当者に任せよう。
ให้ผู้ดูแลที่นี่จัดการเอาเองคนแบบนั้นไม่ควรสงสารหรอก
あんな奴に同情。
さっき
เมื่อกี้หุ่นกระบอกใช้พลังของแฮชเชอร์เหตุผล
人形が断りの律者の力を使っ
私も見た。
ฉันก็เห็นเหมือนกันใช้ฉันช่วยสืบข้อมูลเพิ่มเติมไหม
探りを入れてみるか。
ええ、頼むわ。
เออ เมย์ก้มหัวลงเล็กน้อยและนึกถึงสิ่งที่หุ่นกระบอกพูด
戦いの途中、
ตลอดการต่อสู้มันพยายามล่อให้ฉันใช้พลังของแฮชเชอร์หรือพวกมันมีวิธีแย่งชิงพลังโดยไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับคอ
人形は私に律者の力を使わせようとしたわ。奴らは律者コアなんて関係なし。
แฮชเชอร์
そんなことができるのか？
<coughs> ทำแบบนั้นได้จริงๆเหรอ
おそらく条件があるんでしょうけど、
จากน้ำเสียงของมันน่าจะทำได้จริงๆแต่น่าจะต้องมีเงื่อนไขบางอย่าง
あの口ぶりからすると、それさえ満たせば奪うことができると思うわ。
เพราะฉันไม่ได้ใช้พลังสุดท้ายมันจึงไม่สามารถแย่งชิงพลัง
私が雷の律者の力を使わなかったから、
ของแฮชเชอร์แห่งสายฟ้าได้
一つ
ฉันพอเดาได้อย่างหนึ่ง
推測があるの。
なんだ？
อะไรเหรอ
黄泉の杖を覚えてる？
ยังจำคาถาแห่งดูอันได้ไหมใช่ไหม
効果は違うけど、この二つには
ได้ไหม แม้จะทำงานต่างกันแต่ทั้งสองอย่างก็มีจุดที่เหมือนกัน
共通点があると思うの。
もう少しわかりやす
ยังไง
つまり、
พวกมันทั้งสองทำงานตามกฎพื้นฐาน
どちらも律者コアと虚数空間のつながりに干渉するのよ。
มันจะลบ มันจะรบกวนการเชื่อมต่อระหว่างคอแฮชเชอร์และมิติและมิติจินตภาพ
こう考えましょう。
ลองคิดแบบนี้
律者コアは鍵。
ก็แล้วกัน คอแฮชเชอร์คือกุญแจที่คอยควบคุมการปิดเปิดก๊อกน้ำ
蛇口の栓。蛇口から流れ出るのは虚数空間のエネルギー。
และสิ่งที่ไหลออกมาจากหัวก๊อกคือพลังงานของมิติจินตภาพ
黄泉の杖は
คาถาแห่งดูอันจะใช้วิธีที่แข็งกระด้างด้วยการอุดไม่ให้น้ำไหล
乱暴な手段で水の流れを止める。そして人形は
ส่วนหุ่นกระบอกจะใช้วิธีต่อท่อเพื่อให้น้ำไหลมาลง
ホースを使って水を自分たちの桶へと流す。
ถังของตัวเอง
そう言われてみると、
พอเธอพูดแล้วเห็นภาพเลยอ๋อ
確かにそうだな。
渡りガラス、この人形を持って先に帰ってもらえる？
เลเว่น เธอช่วยเอาหุ่นกระบอกตัวนี้กลับไปหน่อยได้ไหม
別に構わないが、
ได้อยู่แล้ว แต่บอกฉันหน่อยได้ไหมเธอคิดจะทำอะไรต่อ
お前はこれからどうする？
この目で
มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฉันต้องไปยืนยันด้วยตัวเอง
確認しなきゃいけないことがあるの。
โอ้ วู้ พี่เมย์นี่ฉลาดนะ สมเป็นพี่เมย์อะ รู้แก้วรู้อะไรทันอ่านคนขาด พี่แกก็เป็นเด็กซื่อไง เด็กซื่อที่ฉลาด พอมาเป็นคนสไตล์แบบนี้ก็คมอ่ะ ก็จะคมกริบแหละ ปกติเลยนะ โอเค ประมาณนี้การสับเนื้อเรื่องนะครับผมก็เป็นอะไรที่เนื้อเรื่องก็โอเค สนุกในระดับหนึ่ง แต่มันเป็นแค่ช่วงต้นยังตัดสินอะไรมากไม่ได้ เดี๋ยวรอดูช่วงปลายๆ น่าจะกรีดการ์ดมะพร้าวแก้วอยู่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในวันที่เนื้อเรื่องปล่อยออกมาอีกนะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้อีกนะครับผม แล้วก็งานแก้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องบทเก่าๆที่ผมทำไว้ผลผลงานคุณภาพต่ำๆหน่อยเดี๋ยวผมจะเข้าไปแก้ให้นะครับผม แต่ขอเวลาแป๊บนึง ช่วงนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะแก้ยังไงดีนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกัน
いい働きだ。この世界に崩壊をもたらせ。